สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนุโนนทองคนสร้างงานครับ ในส่วนคลิปนี้ก็ มาชมไอเดียการทำเตาเผาขยะนะครับ นี่นะครับพื้นที่การทำเตาเผาขยะอยู่ที่ มุมหลังบ้านของผมนะครับซึ่งผมก็ได้เท ฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อก่ออิฐ ขึ้นสักสามแถวนะครับ ขนาดความกว้างของเตาก็อยู่ที่เมตรหกสิบคูณเมตรหกสิบนะครับเป็นมณฑลนะครับ ก็ผสมปูน ก่ออิฐเลยครับ ในเขตพื้นที่ผมอยู่เนี่ยตำบลนาเจริญอำเภอ เดชอุดมเนี่ยยัง ไม่ได้เป็นเทศบาลนะครับยังเป็น อบต.อยู่ ก็ไม่มีรถเก็บขยะครับ ต้องทำเตาเผาขยะใช้เอง จัดระเบียบเก็บขยะเองครับ งานนี้ก็ ไม่ได้เน้นสเปคมากนะครับก็กะกะด้วยสายตา แล้วก็นี่ครับสามเหลี่ยมปาดปูนนี่ก็มาวางระดับเอาเลย ซึ่งจะไม่ซีเรียสเรื่องสเปคเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ทำเตาเผาขยะใช้ ถ้าเป็นก่ออิฐสร้างบ้านนี่ก็ต้อง จับระดับและก็ดึงสายเอ็นให้มันแน่นอนนะครับ แต่ส่วนนี้ก็ทำง่ายๆครับ ทำใช้ทำเตาเผาขยะใช้เอง ส่วนบางคนก็ใช้ ปลอกปูนนะครับปลอกส้วม วางสองปลอกนะครับซ้อนกันแล้วก็เผาเลยง่ายดีแต่ผมมองดูแล้วว่า มันเล็กไปนะครับตอนแรกว่าจะใช้แบบนั้นแหละ มันเล็กไปผมก็เลยทำแบบนี้ดีกว่า จะได้เก็บขยะ ได้เยอะหน่อยนะครับ ในส่วนนี้ผมก็จะก่ออิฐขึ้น สามแถวนะครับ แล้วก็วางลิ้นเตา นี่ครับก็ก่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามแถว จากนั้นผมก็จะใช้ เหล็กเส้นนะครับ แล้วก็เศษเหล็กเก่าๆนะครับ รวมถึงเหล็กรางส่งปูนนะครับก็แกะมา ใช้ร่วมกันนะครับ ก็เป็นการประหยัดอีกต่อหนึ่งครับ มีเศษเหล็กเก่าๆเศษเหล็กเหลือๆอะไรก็หยิบมาเชื่อมต่อกันนะครับเพื่อเป็น ลิ้นเตา ด้านล่างนี่ก็จะเป็นเท่าฐาน ลงไปนะครับก็กวาด ไปใช้ ใส่ผักใส่ต้นไม้ได้อีกต่อหนึ่งนะครับ ประโยชน์ของการทำลิ้นเตาแบบนี้นะครับทำให้ขยะเปียกแห้งเร็ว และก็เผาไหม้ได้ง่ายครับ เมื่อทำลิ้นเตาเสร็จแล้ว ผมก็จะก่ออิฐขึ้นอีกแถวหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นปลอกกั้นที่จะยิงแผ่น สังกะสีโดยรอบเลยนะครับ ครับจากนั้นก็เป็นเศษเหล็กเหมือนเดิมนะครับ เป็นเหล็กกล่องนิ้วนะครับ ก็มายิงขึ้นอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะ เป็นโครง แล้วก็ยิง แผ่นสังกะสีโดยรอบนะครับ เพื่อเป็นปล่องควันขึ้น แล้วก็กั้นขยะไม่ให้หล่นด้วยนะครับ นี่ครับรูปร่างหน้าตา เตาเผาขยะ ยิงแผ่นสังกะสีโดยรอบแล้ว ก็ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งคือ ประตูด้านหน้า สังกะสีก็เป็นสังกะสีเก่าที่นำมาประยุกต์ใช้ใหม่ครับ ผมก็จะยิง โดยรอบทั้งสองชั้นเลยครับ ชั้นนอกและชั้นในเพื่อความคงทนในการใช้งาน นี่ครับมาดูด้านล่าง ก็ กว้างพอสมควร ก็มีช่อง ลมช่องระบาย ช่องให้น้ำไหลลงมา เวลาเผาขยะก็จะได้เผาง่ายหน่อย ส่วนเศษ สังกะสีเมทัลชีต ก็ วางตรงลิ้นเตา เพื่อรองรับ น้ำหนักและก็สิ่งเล็กๆได้ด้วย ก็เป็นไอเดียในการทำเตาเผาขยะ ใช้เอง ทุกคนก็สามารถ ทำใช้เองได้ เนื่องจากพื้นที่ของ เรานี่ยังไม่มีเทศบาล ยังไม่มีรถเก็บขยะ เราก็ต้องจัดระเบียบกันเอง แต่ละบ้านแต่ละหลัง เก็บขยะเผาขยะกันเองทั้งนั้น ก็ประมาณนี้นะครับกับไอเดียการทำเตาเผาขยะใช้เอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้าครับ